ออกมาแล้วครับมาดูครับหนึ่งทับหนึ่งที่ปรึกษาส่งครูชุมพลขอเสริมกลางครับหนึ่งทับสองหนึ่งทับสอง ส่งนักศึกษาฝึกประสบการณ์ครับมาแล้วครับนำไปแล้วครับทางด้านของหนึ่งทับสองนำอยู่ครับไปดูครับเอวใครจะอ่อนเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยไปแล้วไปแล้วทางด้านหนึ่งทับไหนนั่นหนึ่งทับไหนนั่นเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยหนึ่งทับ ไปแล้วไปแล้วนี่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  เอ้านี่ นักเรียนดูแล้วนักเรียนอย่าไปคิดมากนะครับ นักเรียนอย่าไปคิดมาก คิดมากแล้วปวดหัว เอาคุณชุมพลเอา
หัวหน้าพิเศษนะคะ
เขาให้ตีไปทางหน้าคุณ ชุมพล
Make sure, make sure.
ชุมพล
<laughs>
หนึ่งทับหนึ่ง อ่ะ
Make sure. Okay, good, good.
สู้สู้ครูชุมพลของผมไม่ได้เป็นทัพสิบเอ็ดถึงแล้วไปแล้ว ชุมพลทางด้านของหนึ่งทับหนึ่งยังไม่ถึงเลยครับนี่ระวังมันจะหลอกนะคุณชุมพล
Okay. Swing, swing, swing.
โอ้โหหนึ่งทับไหนนั่นสีเขียวที่ปรึกษาใส่เสื้อสีเขียว
Okay. Slow, slow, but sure. Slow, but sure.
เขา ให้ เขาให้หันหน้า
Okay. Slow, slow.
หันหน้าออกแล้วก็ค่อยๆเออจังสันน่ะเออเออเออจังสัน
Okay, okay. Okay. <laughs>
เออแกไปตะแคงขางเลย แกหลุดจุดคัดจักว่าตะแคงขางแม่ หนึ่งทับสองมาแล้วครับหนึ่งทับสอง คนที่สองกำลังต้อยต้อยมาแล้ว อ้าวครูภาษาต่างประเทศ ว่ายังไงจ๊ะ
I am so sorry.
จับ here.
สงสัยแกเคยเคยทำแกเคยจะตีกอล์ฟครับ
ใช่ ยังไม่คุ้นกับอุปกรณ์ของเราค่ะ
ยังไม่คุ้นกับอุปกรณ์แบบไทยๆครับมะเขือยาวกับมะนาว สงสัยเคยจะตีกอล์ฟนั่นน่ะ เขาบอกไม่ให้ใช้มือแกก็ใช้มือจับครับ อาจารย์ช่วยบอกแกหน่อยครับ เออ
ผอฝากบอกว่า
ให้ให้แกจับเธอไม่เป็นไรแกทำไม่ได้
อาจารย์อาจารย์นเรศ
มะเขือยาว
อาจารย์นเรศครับปีหน้าพอบอกจะไม่กินมะเขือยาวต่อไป เมื่อพอเล่นมุกนี้ทำให้นักเรียนข้างหลังผมหัวเราะ กากเลยครับ อาจารย์แจ๋วเอ้ยช่วยกันหน่อยอาจารย์แจ๋ว แกเคยจะตีกอล์ฟแกเคยจะตีกอล์ฟ แกไม่เคยเห็นอุปกรณ์แบบเราเรา มาแล้วหนึ่งครับหนึ่งครับมาแล้วเฮ้ย
ครับหนึ่งนะคะ
พอกำลังลุ้นอยู่ว่ามันจะถึงไหมเนี่ย นักเรียน นักเรียนที่อยู่ บนอาคารเรียน ตามอาคารต่างๆและห้องน้ำ ขอให้อัญเชิญลงมาเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นจะตัดคะแนนระดับ เป็นคะแนนรวมโดยเฉพาะในห้องน้ำตอนนี้หน่วยพิฆาต ดากอนกำลังไปแล้ว แถวห้องน้ำ
นักเรียนใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วลงมาให้หมดบนอาคารนะคะ
พาลงมา อาขอบใจครับที่นักเรียน ทำตามคำสั่งทำตามอ้าวข้างบนว่าไงจ๊ะ ไอ้ทิศ
ใครที่ไม่เกี่ยวข้องลงมาให้หมด
ไอ้ทิศ นั่นมันได้ยินไหมเนี่ยน่ะ
นะคะ ที่อยู่ตามอาคารไม่เกี่ยวข้อง
เนี่ย ไอ้ทิศ
ลงมาหมด
แหมทำหน้าเสมอหลืมเลยเธอ เฮ้ย ทิศเอ้ย ลงมาเถอะลูก พ่อแม่ให้อภัยหมดแล้ว เฮ้ย ไอ้นาย ลงมาเถอะ แกจะมาเดินขึ้นเลยแล้วนี่นะ
อ่าตอนนี้การแข่งขันของเรากำลังดำเนินไป
ยังยังยังไม่จบนะครับ
ไม่จบนะคะ
ยังไม่จบ
สูสีมากค่ะ
สูสีมากครับ แม่ทางด้านหนึ่งทัพสิบเอ็ดคุณครูชุมพลกับคุณครูอุษาก็ลุ้นลูกศิษย์ครับลุ้นลูกศิษย์บอกสูตรครับบอกสูตรด้วย นี่ นักเรียนอย่าเพิ่งไปจับอะไรนะครับยังไม่ให้จับนะครับ
อ้าวคนไหน พลอยเสร็จแล้วนั่งลงนะคะนั่งลงเราจะได้เช็คอันดับถูกนะคะ
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วนั่งนะคะ
ชุมพล ครูชุมพลเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังนี่ ยังเหลือกี่คน เหลือสอง เหลือสามกำลังมาแล้วนี่หุ่นอย่างนี้ <laughs> หุ่นแบบนี้ <laughs> เอาละเว้ยมาลุ้นครับ หุ่นเพลียลมครับนี่หุ่นเพลียลม ฮึบ ฮึบ ฮึบเออฮึบเออโยกเอวโยกเอว หนึ่งทับสองเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งทับสอง
อ่าหนึ่งทับสองเรียบร้อยแล้วนะคะ
อาเสร็จแล้วนั่งลงนะคะชุดไหนเสร็จแล้วเรียบร้อยนั่งลงต้องถึงเส้นชัยทุกกลุ่มทุกห้องนะคะเราจะมีรางวัลให้ทุกรางวัลเลยนะคะ
เสร็จแล้ว
เอาหนึ่งทับหนึ่งสู้ๆค่ะหนึ่งทับหนึ่ง
อาจารย์สาโรจน์ครับอาจารย์สาโรจน์ อาจารย์สาโรจน์ครับ เชิญหน้า เสาธงหน่อยครับอาจารย์สาโรจน์
อ่ารู้สึกว่าจะ ไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะหนึ่งทับหนึ่งค่ะ อ่า คุณไม่เป็นอุปสรรคนะคะ